สวัสดีครับธันวา
ไม่ใช่ดิ
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
เอธามไม่ใช่เหรอไม่ใช่ธันวา
ไม่ใช่ก็สวัสดีธันวาก่อนเผื่อธันวาดูอยู่ไง
เอ้าไม่บอกแต่แรก
เออ
มารีวิวเกมจำลองรถถัง
อ๋อเหรอ ไปไหนเนี่ย
ล่อนไปอันนี้คือเขาบอกว่าง่ายสุด
เหรอ แล้วไปตัวคุณสีเขียวเลยล่ะ
ก็มันแมวสีไง
อืม
แนะนำ100ไปแข่งตรงไหนนะ
อืม อือหือ
อ๋อกด
โอ้โหนี่ทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายไง
ออกกำลังกาย
ก็เอาความสู้มาไง
เอาความสู้คืออะไรอ่ะ
ตรงเนี้ยเอามา ไปสู้กับไอ้เนี้ยก่อน
ทำตามลูกศร อุ้ย ทำอะไรอ่ะทำตามลูกศร
นี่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 
แตะเพื่อยิง
เย
อ่ะคุณชนะแล้ว
้ เขาบอกว่าดี
ทำอะไรตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายแต่ว่ามันงงกันเนี้ย
ทำไมอ่ะไอ้สีทองทองเหรอ
หนึ่ง หนึ่ง ต้องออกกำลังกายเยอะแน่นอน
อือหือ
เยอะมาก ดูสิ
อือหือ
เคดึงอ่ะ
อือหือเคหนึ่งเลยเหรอ
อันนี้ กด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 
อือหือ
อัตโน
อัตโนอะไรครับอัตโนมือ ยิงเลยครับเนี่ย
กำลังออกกำลังกายอยู่
อืม
อยากหาสัตว์เลี้ยงอ่ะ
สัตว์เลี้ยงที่ไหนอ่ะ อุ้ย
อัปเกรดรถถัง
โอ้โหอัปเกรดแล้วเหรอเสียตังค์เรียกการอัปเกรดอ่ะ
อัปเกรดเดี๋ยวก็จะสู้ใหม่ได้
อืม เราไปสู้ใหม่เราก็จะได้เงินมาใหม่เหรอ
ใช่
อุ๊ยไข่ทองใช่ปะ
อันนี้คือไข่ที่เราสามารถเอาไข่อะเราสามารถเอาทองเนี่ยไปซื้อไข่ได้
อืม
ออก มีตัวฟรี
อือฮึ
เล่นเป็นเวลา20 นาที
เขาบอกเหรอ
จะได้เจี๊ยบตำนาน
อืม
โอ้โห
ต้องเล่นยาวนานขนาดนั้นเลยเหรอ20 นาทีเลยเหรอ
เราลอง
ได้เจี๊ยบตำนานเลย
ดี ยิงตายไป
อือฮึ อือฮึ
เราจะเอาสัตว์เลี้ยง
อือฮึ โอ้ยคุณชนะอีกแล้วอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวสู้อีก
สู้อะไรครับ
จะเอาไข่
อืม
ห้าแล้วห้าแล้ว
อือหือ
เราก็ต้องไปเอาไข่ปลา
ไข่ป่าเป็นยังไง
มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเต็มไปหมด
อืม ต้องสุ่มเหรอ
แทบ
โอ้ย คืออะไรเนี่ยหายาก
สุกร สุกร
อ๋อเป็นหมูไงสุกร
มือเพิ่มไวมาก
อือหือ
จะ1,000เลยเนี่ย
อือหือ
เร็วๆสุกรเพิ่มไวมาก
เหรอ
20%นะ
อืม
สัตว์เลี้ยง สุกร200%
อืม
สุกร1,000เร็ว
อือฮะ
เร็วเร็วเร็ว
อือหือ
สู้
สู้เขา
อีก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 
โอ้โหแล้วคุณจะสู้เขาได้แล้วเนี่ย
ได้
เขาเหมือนอัปเกรดตัวใหญ่กว่าคุณอีกไง ชนะแล้ว
ตรงนี้
อืม ทำอะไรครับเนี่ย คุณจะอัปเกรดมันเหรอ
มีรถเยอะมาก
จะเปลี่ยนรถเหรอ
ซึ่งรถมันเปลี่ยนอะไร หาก่อน โอ้ย
ต้องจ่ายตังค์อะดิ
อ๋อมันต้องเป็น damage มีอันนี้5
ถูกไหม
damage
อืม
เรายัง1
อืม
ซื้อไปก่อน
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งซื้อเลยเอ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนรถเลย
เดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนรถตอนนี้
อ่า
เพิ่ม อันนี้เพิ่มเป็น 9,000 อ่ะ
อืม
กว่าจะได้
เหรอ
เรามี8 บาทเราต้องซื้ออย่างเนี้ย
อะไรอ่ะ
ไข่ปลาเพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถสู้อีพลังเยอะได้
อือหือ
เปิดไปเลย ได้อะไร
อุ้ย
ได้หมา
หมา40%แล้วนะ เยอะกว่าหมูอีกนะ
แล้วไง หมู200เถอะ
อ้าวเหรอทำไมแม่เห็นหมูเป็น20
เอาไว้ดู
อืม หมูหายาก
นี่ไงเหรอ อ๋อ
20ไง
หมา40เพราะว่าอันนี้มันคือความหายาก
อ๋อ
สีเขียวโหดกว่าสีฟ้า สีแดงคือพวกนี้อ่ะ
อือหือ อือหือ อือฮึ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวฟรี
อือฮึ
อ๋อยังไม่รับแล้วมันมีวะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
รับไปก่อนนะเหรอ
รับไปก่อน น้ำยา อุ้ย บวกโคตรเยอะอ่ะ
อือฮึ
ดูรถถังยิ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 ง ดูของ50ดิ
อือฮึ
ของ50ไข่2นะ ไข่2เราจะได้อันนี้ก็ได้นะ
อือฮึ
หรือไม่กันเนี่ย
อือฮึ โอ้โหกดจนมือจะพังละ
พัง
นิ้วโป้งจะพัง
16% แล้วเนี่ย
อืม
อันนี้ต้องยัง5 damage
อือฮึ
5 damage แอมอะไร1
ไหนตรงไหนห้า อ๋อ damage นี่เหรอแต่มันก็ห้าแล้วนะ
5เรา1
คูณห้า
เราต้องกดตรงนี้
อ๋อ
2เอา ไม่ได้
อ๋อ ทำไม
อำนาจเรา
ทำต่อไป
ทำต่อไปทำต่อไป ไม่ต้องไม่ต้อง
เก็บสะสมอะไรต่อนี่
ยังไม่พร้อม
damage เหรอ
อันนี้ยังไม่พร้อมไป
อือฮึ
กลับบ้านไป จะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็วเร็ว
จะถึงเลยจ้ะผม อือฮึ
เย้
อือฮึ
8 8 8เราไปซื้อตรงนี้ก่อนเพราะว่าเพื่อให้ สุกรอีกแล้ว
อือหือ
สุกรอีกแล้ว เรามีสุกร2ตัวเลย
อือหือ
เจอร้านค้า อุ้ย อุ้ย
อะไรอันเนี้ย
ไข่ลาวา
อือหือ Ultimate
อู้สินค้าเยอะเลย
อือหือ ซื้ออะไรได้บ้างปะเนี่ย
มิวยังไม่ซื้อ
เก็บไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยว Robux ไม่พอ
อืม
นูเกาะ
อือหือ
ดูดิดูดิ เหมือนทหารใส่ชุดแดงอะ
เหรอ
มาใส่เกาะอยู่ด้วยอันนี้อะไรอะอันนี้อะไรอะหัวหน้า
อืม
รางวัล เขาให้เท่าไหร่ อ๋อรางวัลเขาให้สิ่งของ
อือหือ
หัวหน้า ดูเราดิใกล้จะถึงแล้ว อันนี้เขาบอกว่ายากปะ
ยากไหมล่ะ
ยาก
เหรอ
มือเนื้อ
อือฮึ
สู้
สู้กับใครเนี่ย โอ้ยทำไมตัวมันเหมือนอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆทำไมตัวไอ้ไทม์แบบว่าเป็นตัวธรรมดาแต่ไอ้คู่ต่อสู้มันดูแบบว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
28แล้วเนี่ย
อือหือ
สุ่มรัวๆแท็บอัตโน
อือหือ
ยุด
อุ้ย
สุนัขเหมือนเดิม
สุนัขธรรมดาเหมือนเดิม
โอ้โห
ได้ตัวเดิมดิ
แท็บอีกทีนะ หยุด สุกร
สุกรอีกแล้วเหมือนเดิมแสดงว่าโอ้ยมีลูกสมุนตามหลายตัวเลย แสดงว่ามันหาง่ายใช่ไหม
เอาเนี้ยออกแล้วก็ไอ้สุกรมาแทนเพราะสุกร 200% อุ้ย
เหรอ
รับอะไรอะไร
อือฮึ รับอะไรเนี่ยคุณได้รับบวก50 อัญมณี
อัน 70แล้ว
อือฮึ
ถัง
อือฮึ
damage บวกตรงนี้บวก10
อือฮึ
อันนี้คูณ5 damage อันนี้ โอ้โห
อือฮึ
มันเริ่มหลากหลายมากขึ้นอะ
เหรอ
ดูดิ
อ๋อ
ดูดิ อย่างเท่ เอ็มยังถึงนี่อยู่เลย นี่อยู่เลย บอกก่อน
โอ้โหลูกหมูตามเพียบ
หมู3ตัว
เฮ้ยลูกหมูสามตัวเลยเหรอ ออกมาสร้างบ้านมาเนี่ย หมุนวงล้ออะไร เงยได้อะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ย ได้ตัวทองคำมาหมูหายากเหรอ
หมู
หมูทองคำเหรอ นี่ทำอะไรกันผสมกันเนาะ ว้ายได้ไหม ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ตอนนี้
อืม
โอ้โห บวกกลายเป็นหมูทองคำ
อืม อืม
พอเอามาจากตู้นี้แล้วได้โชคดี
อืม
teleport นี่
อ่า
รับรัดอัญมณี
อืม
ทำไมคนอื่นเป็นแบบนี้ล่ะ
อืม
ไม่รอผมบ้างเลย
อือหือ
ลองสู้ดีดิ
อือหือ
ลองสู้หน่อย
สู้กับใคร
เนี่ย
โอ้ย ตัวใหญ่ตั้งละ จะสู้ได้ปะเนี่ย
สู้ ไม่ไหว
ตายเลยคุณแพ้แล้ว
โอ้โห ไปสู้ดีก่อน25
อือหือ เมื่อกี้คุณสู้เท่าไหร่
500,000
โอ
ไม่ได้ดิ 50,000
้ คุณจะไปสู้เขาได้ไง
แต่ว่าเขาแนะนำไม่ถึง
อือหือ
หรืออะไรเนี่ย ดูก่อน ไหนนะ
อือหือ
อ๋อ อำนาจเขาให้ถึง
อืม
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย50,000
อืม ทำอะไรเนี่ยอัปเกรดเหรอ
อันนี้ปืนใหญ่
ปืนใหญ่หนึ่ง damage อือหือลูกหมูกี่ตัวตามเนี่ย ลูกหมูตามกี่ตัวละจ๊ะ
อันนี้ถ้า 66% น่ะ
อืม
ก็คือไปยังรถถังถัดไป เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น
อืม อือหือ
แต่มันก็ยังดูแบบธรรมดาอยู่
อือหือ
ดาวกว่านี้
อือหือ
คิดว่าอันนี้เท่กว่า
อ๋อสีเขียวเนี่ยเหรอ
ใหญ่กว่าด้วย
อือหืออุ้ย เหมือน รถถังเปลี่ยนไปนิดนึงนะ ใช่ปะ
น่าจะใช่มั้ง อันนี้สีม่วงโคตรเท่
อือหือ
อันนี้คือสีเขียวเหมือนเราเนี่ยเขียวเหมือนเรา
อืม
เขียวอื้อเหมือนเรา อันนี้เป็นสีอะไรเนี่ยอันเนี้ยมันไม่อันเนี้ยมี
อืม
ในร้าน ดูลูกเจี๊ยบดิ ลูกเจี๊ยบแล้วมัน14
<chuckles>
นาทีแล้วอะ
อืม อืม
เนี่ย
อืม อืม โอ้โห
ตอนนี้ พร้อม ไปตรงนี้ นี่
ขึ้น
ดูพี่ทู ติดตามพี่ โชคร้าย
อืม
และ
โอเค
มาเราเหลือ6
ฮะ
แทบ
โอเค
หยุดยืด
เตรียมพร้อมสู่สวรรค์ อือฮึ
นี่ลูกไก่
อือฮึ
ลูกไก่
นอนตรงนั้นก่อนก็ได้ลูกลุกง่าย
ดูสามดูสิบสามดูดู
อืม อืม อืมอืม
เล่น20 นาทีได้ปะ เพราะว่าต้องกดล็อกอินลูกจับอีก
อืม
ตอนนี้ 20,000แล้ว
อืม
เราไปสู้ก่อน ไปสู้อีเราต้องเรา นูบเกาะ
อืม
มา เนี่ยเตะโคตรสบาย
อืม
นี่ ยิงสไตล์เลย
อืม
ยิงนี่150อะ
เหรอ
แต่
อื
เนี่ย
ม
51มา แทบอัตโน
อืม อุ้ย ลูกเจี๊ยบในตำนาน
อี
มีลูกเจี๊ยบเพียบเลย260เนาะ
โอ้16
อืม
มีลูกเจี๊ยบ
มีลูกไก่ด้วยไก่ตำนานกับลูกเจี๊ยบตำนานปะ
เจี๊ยบตำนาน
นั่นเนี่ยไก่ตำนานใครอะ
ก็คือไก่ของไอ้ยามเนี่ย
อืม
ดูดิอันเนี้ยเหมือนกันมากอันเนี้ยไม่ค่อยเหมือนกัน
อือฮึ
กับชาวบ้านเขา
อือฮึ
หมูทองหมูชมพูกลายเป็นหมูทอง
อือฮึ
จะกินหมูได้ไหมเนี่ย
วินี่มีสามตัวนะมีลูกเจี๊ยบแล้วก็มีไก่แล้วก็มีหมูใช่ปะสุกรอะ
สุกรมันจะ
สุกรทองแล้วเหรอ
ก็คือไปหมุนนำโชคอันนี้มาเนี่ยเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงสีทอง
อือฮึ อ๋อ
อำนาจเรา24,000
อืม
มา ลูกเจี๊ยบอำนาจเอาเราได้ลูกเจี๊ยบ2ตัวดิ
เหรอมีลูกเจี๊ยบสองตัวเหรอ
เนี่ยนี่ไงนี่ไง ลูกเจี๊ยบเลย
อืม
ได้แล้ว
ลูกเจี๊ยบกับสุกรเนี่ย
ลูกเจี๊ยบ5ดาว
อือฮึ
เนี่ย
สุกร 400%
สุกร กลายเป็น400เฉยเลย
อือฮึ
อันเนี้ย5ดาว4 ดาว
อืมอืม
มา ยิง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 
อืม
แค่เล่นยิบอันเนี้ย2อันอะก็ได้แล้ว50 บาทเนี่ย
เหรอ
เนี่ยถ้าเรา0 บาทอะเราสู้อันเนี้ยบวก25 25 1 25 25 2 50
อือหือ
เนี่ย มีโอเมก้าด้วยนะ
โอเมก้าด้วย
บวก76
อือหือ
บวกโคตรเยอะ
อืม
และตอนนี้10 เราจะเป็นรถถังใหม่หรือเปล่า
อืม
ซึ่ง กด เปลี่ยน
รถถังดินดังโป้งไหม
เหลือ 66% แล้วก็สูงสุดไม่ได้
อืม
18แล้วมาสู้ตัวนั้นนะ18 18มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์
อืม
กลับ
อุ้ย ตัวนี้ยากดิใช่ไหม
ยากแต่ว่าก็ชนะ
อ๋อ
และเรา ก็ไปอัปเกรดตัว
อืม
อ่ะซื้อไปเลย นี่
โว้ย
นี่
อือหือ
สูงสุดเรา83แล้ว
อืม
เราใกล้จะได้แล้วอีก2
เหรอ ใกล้จะได้อะไรเอ่ย
ใกล้จะได้รถถังใหม่อะดิ
อ๋อ
นี่
ไปสู้อีกแล้วเหรอ อือหือ
ตู้2ครั้งเลย
อือหือขยันสู้ด้วย
มาไป
คุณชนะแล้ว
ได้60อ่ะเราก็ ไม่ใช่ดิ นี่ไง
โอ้ยเท่ขึ้นนะ ตอนนี้คือรถถังวิวัฒนาอะไรนะ
การ
วิวัฒนาการ
ได้รถถังใหม่มา
สีส้มแล้วจ้า
คนอื่นนี่ยังเป็นรถแบบนี้อยู่เลย
อือหือ
โอ้โหของเราบวกดิ
อือหือ
เราลอง สู้ดู
อ๋อ เร็วเร็วจะสู้มันได้ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายใครตายก่อน
สูสีมากเหรอ
อือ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 เฮ้ยพลัง เครื่องจะระเบิดไหมครับผมไอ้ทำ
ไม่รู้
เบา
ไม่รู้
ๆไอ้ทำไม่ต้องกดแรงมากเครื่องจะพัง
โอ้สูสีมาก สูสียอมแพ้ไปก่อน
คุณแท็บเล็ตจะพังแล้ว
ก็ได้ นี่
จะกดรัวๆแท็บเล็ตพังเด้
โอ้ย
ตายมันยิงตายมันตัวใหญ่เกินไป
โอ้โหไปยอมแพ้ไปเลย
อืม
ยอมแพ้ไปก่อน เดี๋ยวคราวหน้าเจอแน่
อือหือ
มา
มาไปไหนล่ะ
คราวนี้เราบวกเลย
เออ
บวกไวมาก
แล้วตัวนี้ได้ยังฟรีอ่ะ รับฟรีได้ละ ได้อะไรมา
เดี๋ยวสิ่งที่ได้ก็คือ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ได้อะไรมาครับนี้
อันนี้เราเอาไก่ออกแล้วก็ลูกเจี๊ยบมาอีกแล้ว
อืม
เอาลูกเจี๊ยบมา3สีทองหมดเลย
อืม
ทองหมดเลยเนี่ย
สรุปเมื่อกี้เราได้อะไรมา
นี่ลูกเจี๊ยบ2ตัว เจี๊ยบ 2ตัว
อ๋อ อืม
จ้าจ้าแล้วจ้า เรียบร้อยปะ
ไปไหนอ่ะไปสู้อีกแล้วเหรอ สู้มันได้ปะเนี่ยโอ้โหเลย
สุดสีมาก
อืม
แต่วันนี้ผมน่าจะชนะนะ
เหรอ
ไม่
โอ้โหจริงด้วย
บวก
ดูดิ
ได้อะไรเนี่ย
ได้อะไรมา
สร้างความเสียหาย อย่าสร้างความเสียหาย
โอเค งั้น เดี๋ยวเอธามต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วธันวาอย่าลืมมาดูของเอธามนะ บ๊ายบาย
กดไลค์และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ